อย่างแรกที่เห็นนะครับจะเป็นในส่วนของตัวนี้จะเป็น Air Curtain ตัวนี้ใส่แม็กอย่างเดียวจบเลยสายแต่งก็สามารถปรับเปลี่ยนสำหรับเบาะก็จะเป็นผ้าพรีเมียม ตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับใครที่เข้าไปจอดรถแล้วล้อไม่ตรงตัวนี้สามารถบอกได้เลย โอเคครับสำหรับคันถัดมานะครับหนุ่ยจะพามาดูตัว Space Cab เกรด S นะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมั่งจากเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอย่างแรกที่เห็นนะครับจะเป็นในส่วนของฝากระโปรงนะครับจะมีเส้นลายใหม่เข้ามานะครับน่าจะเป็นในส่วนของ Aerodynamic นะครับที่ช่วยในการลดแรงเสียดทานนะครับแล้วก็ที่ทาง Isuzu เขาชูโรงก็คือด้านล่างนะครับตัวนี้จะเป็น Air Curtain ตัวนี้ช่วยระบายความร้อนนะครับก็ในส่วนของ Aerodynamic เช่นเดียวกันนะครับแต่ที่เห็นเข้าไปด้านในหรือว่าน่าจะช่วยระบายความร้อนในส่วนของล้อแล้วก็เบรกได้ด้วยนะครับกระจังหน้ามาเต็มเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมสำหรับสายซิ่งสายแต่งแม็กหรือว่าแค่ใส่แม็กอย่างเดียวจบเลยสวยแน่นอนนะครับในส่วนของโคมไฟหน้าตัวนี้ก็ยังเป็นในส่วนของ multi-reflector อยู่นะครับยังให้ในส่วนของไฟหลอดมานะครับตัวนี้ถ้าสายแต่งก็สามารถปรับเปลี่ยนโปรเจคเตอร์ได้เลยสำหรับ New D-Max คันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับแต่กระจังหน้าเขี้ยวด้านหน้า2เขี้ยว หายไปนะครับก็จะเป็นเขาบอกว่าเป็น 3 dimension นะครับตัวกระจังหน้าแบบใหม่สำหรับด้านล่างลูกค้าท่านใดอยากใส่ในส่วนของไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับเบาะก็จะเป็นผ้าพรีเมียมคุณภาพสูงเหมือนเดิมตัวนี้เป็นออโต้นะครับเป็นออโต้2ระบบใส่เข้ามาให้นะครับมีในส่วนของหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด8นิ้วนะครับเดี๋ยวลองดูว่าเปิดได้ไหมเดี๋ยวจะลองเปิดให้ ครับพอถึงด้านในนะครับในส่วนหน้าจอนะครับขนาด8นิ้วใส่เข้ามาให้นะครับพร้อมในส่วนของ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายนะครับเดี๋ยวหนุ่ยขอดูตัวนี้เขาบอกว่าเป็นในส่วนของ ช่อง USB-C นะครับเปลี่ยนใส่เข้ามาให้ใหม่นะครับผม ยังไม่พอยังปรับเดี๋ยวลองเล่นกันดู ตัวนี้นะครับพิเศษนะครับสามารถบอกในส่วนขององศาของรถนะครับผมตำแหน่งในส่วนของมุมเอียงนะครับมุมเชิดของตัวรถนะครับแล้วก็เนี่ยครับตำแหน่งของล้อนะครับเดี๋ยวหนุ่ยจะลองหมุนให้ดู หักขวาเดี๋ยวลองหักซ้ายขึ้นมาให้ดูบอกขึ้นบริเวณหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ อันนี้สะดวกสบายมากหนุ่ยลองดูถ้าสมมติใครที่เข้าไปจอดรถแล้วล้อไม่ตรงตอนนี้สามารถบอกได้เลยล้อตรงแน่นอนสำหรับด้านหลังมีอะไรปรับเปลี่ยนกันบ้างเดี๋ยวหนุ่ยพามาดูนะครับเห็นเขาบอกว่าตัวนี้ไฟท้ายยังเป็นแบบเดิมแต่จะเป็นฝาท้ายใหม่นะครับมีเส้นลายใหม่นะครับทำให้ดูกว้างขึ้นนะครับด้านบนก็ ในส่วนของกระบะหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับตัว Space Cab S นะครับผมเดี๋ยวรุ่นต่อไปเราจะไปดูรุ่นไหนกันเดี๋ยวหนุ่ยพาไปดูไปเลยครับผม